ครับตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เอาเวลาเท่าไหร่ ดูนาฬิกาสิเวลาเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งเอาเอาที่มันอันนี้มันบางไปเอาใหม่
ไปดูเวลาก่อนครับตอนนี้เวลา เท่าไหร่นะ โอ้ยหกโมงสี่สิบหกนะครับ ดูครับบรรยากาศมืดแล้วครับมืดตึ๊บเลยครับ อากาศมืดแล้วครับ อันนี้บรรยากาศที่ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ครับตอนนี้เรา ก็ ละเลงการกินนะครับ น้องสองพี่หนึ่งบอกที่ว่ามีเมนูอะไร
วันนี้มีเมนูเนื้อย่างแล้วก็
เมนูอะไร ฮะ
กุ้งแล้วก็
อะไร
ปูแล้วหลักๆก็จะเป็นเนื้อย่าง
เหรออะไรพูด อะไรนี่
อันนี้เป็นปลาหมึก
อ่า อะไรอีก
ปลาหมึกปู
อันนี้มาจากเซเว่น
อันนี้เซเว่น
นี่อาหาร อาหารที่หนึ่งกับที่สอง หลักๆเลยครับ พักผ่อนนะครับเอาอากาศครับบรรยากาศนะครับ โชคดีนะครับเรามาได้ตรงนี้เพราะว่าเขามีไฟให้นะครับ
มีไฟมีเต็นท์
เราก็มีแผนมาอยู่สองแผนนะครับ แผนหนึ่งก็คือไม่มีไฟแผนหนึ่งคือมีไฟ น้องสองทำอะไรลูก เอารีวิวหน่อยอันนี้ที่นอน เอาอธิบายที่ว่าน้องสองทำอะไรอยู่เอาไปบอกซิว่าทำอะไร
เออ
ไม่ใช่ไหมหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนั้น
อะไรนะทำอะไร
กำลังเก็บกำลังเก็บของที่มันดีแล้วก็เข้าเต็นท์
โอ้เก็บของดีเข้าเต็นท์โอเค
ใช่
อันนั้นน้องสองย่างอะไรนะ ย่างอะไร เห็นไหม
ฮอทดอก
ห้องฮอทดอกเหรอไหนดูสิ โอ้ยฮอทดอกจากเซเว่นอีกแล้ว แม่ปูก็ขมักเขม้นในการย่างครับ
หืออย่างชีส ชีสใช่ไหมน่ะ
อ่า
ชีสพันกับกุ้ง
ก็ เป็นอากาศที่โอเคนะครับไม่หนาวมากไม่ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับก็แต่ว่าดึกๆน่าจะหนาวนะครับอยู่ตรงนี้ ใครที่ว่างๆก็ในช่วงนี้ก็ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา มกรากุมภาเนี่ยมาได้นะครับที่เขาค้อนะครับ
เมนา
อ่า
เมษายน
ก็ให้ดูบรรยากาศ นะครับ
จะเอาลงก่อน
การ
กุ้งมันยังไม่สุก
ไม่ขอกินอันนี้ได้ไหม
อากาศแบบ
โอ้โอ้กุ้งมันยังไม่สุก
ได้บรรยากาศนะครับตอนกลางคืนครับ
บอกใหม่ซ้ำ
ไม่เพียงขอกิน
มันเป็น
ย่างแล้วก็บ่ฮู้จัก
ลานนะครับรถจอดได้นะครับ เราก็เลือกเอานะครับเรามาเลือก ทางชันมากนะครับขึ้นมา ชันชันใกล้ๆนะครับไม่ได้ชันแบบ สูงแบบเหมือน
ว่ามันไหม้แล้ว
ภูเรือพลิกสิลูก พลิกเร็ว
นี่คือชีส
เอามามันสุกแล้วมันกินได้
โอเคครับ ครับตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็มีผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยครับบรรยากาศ ข้างล่างจะเป็น ต่ำลงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่ม ครึ่งนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวว่า ทีม ทีมงานไปไหนกันหมดเด็กๆไปไหนกันหมด นะครับมาดูข้างใน อันนี้โอ้โธ เข้าเทน เป็นหมาหมดแล้วครับ แม่ปู ความสุขแม่ปูไม่ลดน้อยลงเลยครับ สอง นี่นะที่หนึ่งก็หลับแล้ว สองทุ่มนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับอากาศหนาวมาก ประมาณตี ตีไหนอะ
โทรศัพท์แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่เอาไปเลยล่ะ
ประมาณตี ประมาณตี สาม ตีสามอุณหภูมิก็จะลดลงเหลือสิบเก้าองศา
เฮ้ยหนาว
ตีสี่
เอาไปไหนบันนี่
ลดลงสิบเจ็ดองศา
อย่าออกไปหมวกไม่ใส่น่ะ
สิบเจ็ดองศาถึงประมาณสัก
ใส่หมวกแล้วลูกอะ สอง
เจ็ดโมงสิบหกองศา นะครับ
จะเป็นยังบันนี่บัก
ตอนนี้ก็หมดอาหารการกินเราก็หมดแล้วครับ เนี่ยแล้วก็จะ พักผ่อนนะครับ ทางนี้ก็ไปวัด ผาซ่อนแก้วนะครับทางนี้นะครับตอนนี้ก็เขาค้อนะครับ
บ่ย่างไป
ฮะ
ไม่เดินไป
ย่างไปก็ได้มืออื่น
บอสแม่ไปนี่แม่ไปพาสันเจ้า
ไปผาซ่อนแก้วกันเขาก็ย่างไปก็ได้
บ่แม่นตอนนี้แม่ย่างไปมันสิเห็นรูป
บู มันมืดมันมืด นะครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ อันนั้นก็เป็นรีสอร์ทบนภูสูงมากนะครับตรงนั้น ครับ ตรงนี้ทางทิศตะวันออกนะครับเราก็จะ พรุ่งนี้จะให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโอเคครับก็คืนนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับ น้องหนึ่ง bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
ที่หนึ่งออกมาแล้วครับอ่าที่หนึ่งออกมาแล้ว
ดูหนัง
นี่เราตื่นแล้วครับเมื่อคืนก็นอนยากๆหน่อยเพราะว่า ที่นอนมัน ไหลครับ มันตะแคงนอนยากหน่อยก็ก็นอนได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเข้า พาเด็กๆไปเข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวแม่ปูก็จะทำกับข้าวรอ
ไปรีวิวบันได
ทำไมไม่ไปแปรงฟันด้วยล่ะ
เดี๋ยวจะไปรีวิวไป ไป
ฮะ
เดี๋ยวจะไปเนี่ยพื้นที่นะครับตอนเช้ามันจะเป็นลักษณะเป็นพักเป็นพักเป็นพักลงไปครับ ข้างบนก็เป็นนี่ ข้างข้างล่างก็เป็นกระโจมนะครับลงไปข้างล่างก็เป็นที่กางเต็นท์อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนี้ ไปเด็กๆเดิน เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็มีบริการอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงโน้นจุดหนึ่งแล้วก็โน้นอีกนะเนี่ย ให้ดูสภาพอากาศ นะฮะที่พักของเราก็ประมาณนี้ ไป น้องสองก็จะไปเยี่ยวครับ ไปเยี่ยวไปขี้แล้ว
พ่อ
ครับ
วัดที่เราดูเมื่อกี้มันเปิดหรือยัง
นี่ลงไปอย่างนี้ครับ กำลังจะเปิด บันไดก็เป็นลักษณะของ สายยางรถนะครับ ก็ทำเป็นพักๆลงไปนะครับ อากาศนะ อากาศนี่ก็คือสุดยอดนะครับ มาถ่ายรูปหน่อยลูก หนึ่งสอง ไป โอเคครับ เราจะไปเข้าห้องน้ำ